ถ้วยใสๆธรรมดานี้ที่ดูไม่ต่างจากของร้าน 20 บาท แต่ถ้าได้เปิดไฟแบล็คไลท์ขึ้นมาเมื่อไหร่ มันจะเปล่งแสงสีเขียวเรืองรอง เหมือนมีวิญญาณบางอย่างสิงอยู่ข้างในเลยล่ะครับ และนี่คือ uranium glass หรือที่บางคนเรียกว่า vaseline glass นะครับผม ถ้าเป็นรุ่นสีเหลืองอมเขียวคล้ายวาสลีน แต่ชื่อจริงของมันก็คือ uranium glass นะครับ นั่นก็เพราะว่ามันมียูเรเนียมออกไซด์ผสมอยู่ในเนื้อแก้วครับ และแก้วแบบนี้นะครับ ถูกผลิตครั้งแรกในยุโรปตั้งแต่ช่วงปี 1830 ต่อมานะครับ เริ่มแพร่หลายในอเมริกาช่วง 1930 ไปจนถึง 40 ครับ สมัยนั้นเขาไม่ได้คิดว่ามันอันตรายครับ กลับมองว่ามันสวยดี และก็นิยมมากครับนำมาทำถ้วย ชาม เหยือกน้ำนำมาวางบนโต๊ะรับแขก โต๊ะอาหารหรูๆนะครับ จนกระทั่งเกิดสงครามโลกครั้งที่ 2 ขึ้นนะครับ ยูเรเนียมเนี่ยเลยถูกยึดไว้ใช้ทำอาวุธครับทำให้การผลิตแก้วเรืองแสงแบบนี้นะครับ ถูกหยุดไปจนเกือบหมดเลย ทุกวันนี้นะครับ uranium glass ของแท้กลายเป็นของสะสมที่หายากแล้วครับ ถ้วยหนึ่งเนี่ยราคาเริ่มต้นกันที่หลักพันเลยนะครับ แต่บางชิ้นที่มันแบบสวยงามอะครับ หายากจริงๆ อาจจะพุ่งไปถึง 5,000 ถึง 20,000 บาทเลยก็มีนะครับ ส่วนถ้าใครนะครับอยากไปตามล่าหาซื้อมาแล้วก็ผมแนะนำว่าต้องพกไฟฉายแบล็คไลท์ไปด้วยนะครับ เพราะว่าของแท้เนี่ยจะไม่บอกตัวเองเลยนะครับ จนกว่ามันจะเจอแสงนี้ ฝากกดติดตามช่อง Furstory กันไว้ด้วยนะครับผม เราจะหาของแต่งบ้านเจ๋งๆ แบบนี้มาเล่าให้ฟังกันทุกวันเลยครับ